กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อจ้า พบพอกันอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือนพี่น้องเอ้ย
สำบายดีพี่น้อง
เอา มื้อนี้ก็มองเก่าปะลุงเอ้ย
ใจมาซุ่มเลย
มื้อนี้ถือเบ็ดมามาอันว่าสิมาตบปลา
อืม
เผาอยู่ขั้นน้อง
ปลา
แกงจนปวดแขนปะลุงเอ้ย บ่พอจักโต แกงบ่เป็น
บ่ถือว่า
สาวจอยเขาคั่วแกงหน่อไม้กับปาลี่ปะลุงเอ้ยกับแมรี่
เออ
ห้องแมรี่
ข้าวคั่วคือเก่าพี่น้องจ๋า
แกงหน่อไม้ใส่หมักอึ อ้ามีเห็ดเข็มอีก ซื้อมาเมื่อนะอันเพิ่นขายอัน ซื้อมาเพราะว่าเปื่อยเบิด
อืม
อื้อ
ได้จ่อย
อืม
เบอร์น่ะอะไรว่างไปแหละ
ก็คั่วลาวไปเลย
โต๊ะอันน่ะ
เอาใหม่
นะ
จะแผ่นก็
โต๊ะไปเด็กใช่ไหม
ยังแล้ว
จะแผ่นเอา
มึงเดี๋ยวดิ
อ้าว
เอาใหม่เบอร์น่ะ
สิบแผ่นเหยียบลบ เหยียบลบสองข้าง
ว่าวเฮ็ดเป็น
อ้าว
เอาเอาเอาเองเด้อ
ไอ
ไปใส่ไปเด็ก
้
ยังแล้ว
อะไรอันเสื้อผ้าน่ะ
ตอนนี้สาวจอยกำลัง
ตอนประเดี๋ยวพี่น้อง
แกงปรุงเลยกำลังตองปลาแดกมันบ่เค็มเด้อเฮ้ย จะปลาแดกเค็มบ่จัก
บ่ละประเดี๋ยวแซ่บแล้วอ่ะ
โอ้
เออแผ่นละร้อยละ เออเอา เม็ดละร้อยเม็ดละร้อย
หอมเลยพี่น้องเลย
เออ อ่าอ่าเจ้าเจ้าตามนั้นละ
แค่ซุ่มกันพี่น้องเลย
แกงซุ่มหลายคนเนาะ
เออหลายคนจะแซ่บ อะไรมันคือบ่ลงบ่
อืม หูมันน้อยเนาะ
โอ้ยหูน้อยได้
อืม
โอ้ยฮะ คือหูน้อยไปเฮ็ดได้
สี่พันสี่พันมัน
ปลาได้พี่น้องนี่
หูตองมันน้อยใส่แล้วพงนัว
ยังๆเป็นหน่อย โอ้ยน้ำเป็นอะไรบ่ลงนะ
ใจเย็นๆ
ใจเย็น โอ้ย
ความตั้งใจเฮาก็สิมาอันตบเบ็ดปะลุงเอ้ย
นี่
มาเพราะว่าตบเบ็ดก็บ่ได้เพิ่นพอดีว่าสิแกงหน่อไม้ซุ่มแต่ว่า
จะมาซุ่มกันค่ะ
เฮาก็ บ่ได้อันอยู่กินนำเพิ่นดอกเพียงแต่ถ่ายคลิปแล้วเฮาก็สิกลับปะลุงเอ้ยตอนแรกก็สิมาถ่ายคลิปตบเบ็ด ตบแล้วก็บ่ถือ
แม่มันนะ
แขนจนปวดแขน ก็สิกลับปะลุงเอ้ยบัดนี้
ก็ถ้าบ่ทาบ่ทากินติ
อืมเอาบ่ผงนัวเจ้าให้
มา
อ้าว ใส่เยอะๆป้าคือมาทุบใหญ่แท้นะ
อืม แซ่บเด้ <coughs> ยายทุบว่าซั่น
อืม
ติดหม้อได้นี่
ใส่ลงไปผงนัว
อืม เอามาดูผักกันยัง
เป็นยังไงเห็ดเค็มเอาก็เลยใส่ผงนัวก่อนชิมมันพอดีก็จังใส่เห็ดเค็มแล้วก็แล้วก็ใส่อัน อันนะ
นะ
ป้า
หอนแค่ไหน
ป้า
อืม
เฮ้ย เห็ด <laughs> ไม่ได้นะสาวจอยอ้า ป้า
แล้วจะมาเอื้อบ่ป่วยเนาะ
ด
อืมยำอื้อบ่เปื่อย
แซ่บ
อืม
ผมหล่นลวกแน่นอนงานนี้นะ
เอาแบบนั้นแหละ
สุดแซ่บเลย
เทลงไปอีกเฮ้ย
ฮะ
ใส่อีก
ใส่อีกแล้ว
ใส่จนเมื่อคืนเช้าอันหนึ่งยังเกาะ
ใส่อีกแล้ว
ใส่เบิร์ดเรา เอาคือซาพอนนะบ่
เออ
อืม
ป้า สามบ่วง บอกกินน้ำดอก
ไม่ย้ายไปไหนมันบ่เข้มบ่
บ่บ่เข้ม
ซิมดู
รักคือกันชอบมัน อ่านแบบ
พากันซีมได้ป่ะนี่
โอเคโอเคฮะ
มึงไปซื้อแผ่นนะมันแต่ว่ามันแผ่น
ใส่เห็ดเค็มก่อนเฮ้ย
ยังเลย
แผ่นแอน
จางเขาก็ลืม
แผ่นร้อยเศร้าบ่
ร้อยกว่าบาท เนาะ
เออแม่นอยู่แล้ว
บ่ร้อยเศร้าก็ร้อยห้าสิบนี่แหละ
ประมาณนี้ครับ
ตอนนี้มัน
มีแค่
มีหา
แต่มือบ่ป่วยพี่น้องนะ
มีหาแผ่นเมื่อนั่งคือสาม
อันอันนั้นหนึ่งนะ
อันนี้แผ่นอันนี้แผ่นตั้งแต่แอมเพื่อน
อัน
หมักหนึ่งนะ
มันหนึ่งมีหกคือว่า
ตัวโห
สองบ่
อีนางก็เอาผักเกษตรอยู่บ่
ใส่ลงไปให้ปากกันแย่งนี่
เนาะ
ไอ้จะเอาออกมาได้เห็นของนอน
เป็นมาครับเอง
ลูกเอาเสาปูนเล็กมันจะมันบอกมาจะทานเอาปูนเอาแม่
ตอดห้าวอย่างเงี้ย
เอาปูนตัดถังลูกนะ เล็กนะจะพูดลูกว่ะ มันไปทางของงานนะเอาเล็กแม่ทาง
เรียบร้อยปรุงเอ้ยรอรุ่นตอนกินมานี่
แม่น
ป้าด เวลามันหลอกขึ้นไก่พังนะสวนเอา
นะ
ป้าดตักแบบอลังการเลยใส่อันกระซ้ำเลยปะลุงเอ้ย
เสร็จข้าวก่อน
มันจะเกินหะนะ
เออ
ตักหอยตักเดียว
ปลากินเบิดตัว
เฮ้ยเอาโป้งให้จับหมอเทลงรถ
เนาะ
เออ
อืมขอโทษนะพี่น้อง
อืม ลุงยิงจอยเห็ดเลยพี่น้องเอ้ยงานนี่
อืมเอาเดียวเลย
เลิศค่ะโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เสือไก่พ่อไก่
อืม
ไก่กับพ่อไก่
อ้วนอ้วน
ปลาใส่กระชากหรือเปล่าเธอ
เออ
สาวจอยเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่บ่วงใส่มันเนี่ย
บ่วงนี่นะฮะ
ป้าดพี่น้องเอ้ยลูกปลาหยบหยับหยบหยับอยู่
สาวจ่อไปสั่งบ่าวหมูลงเอา
หลายหลาย
เอาปลาบ่
สี่หาหมู่พี่น้องเอ้ย ตาสะอ่อน
มันบ่เดะแต่ว่านี่
ครับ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 
ถ้าบ่ยับไปทางเนาะ
แม่เลย
ยับมาเลย กินแล้ว
เอง
เออ
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ปลาเอากินสองคนนะ
มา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 ได้มาเด้อยาย
โอ๊ย ให้กระบอกเขามาบ่
แม่เขาแม่
กินสองคนดอกให้กระบอกเขา
อืม
ทั้งนี้นะอีมาเลยตั้มนะเว้ย
มายาย
มาเด้อบะโมง
เตียงมาเตียง แซ่
มาถึงเด้อปารีปารีสิกินปารี
ขึ้นมาขึ้นมา
กินเองแล้วเป็นมือกล้องแล้ว
หิวแล้ว
เป็นมือกล้องจากกินอิ่มแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องไปน้องไปน้องไปเด้อ
มาเด้อ
เออตัวว้าวมาเด้อมาเด้อเด้อ
เจน้ำมันพอลี่เด้อพี่น้องเด้อ
ปารีหิวเขาแล้ว
ที่ทำกันพี่น้อง
ล้างมือมาเลยแหละจ้ะทุกคน
เข้าได้ไหมไม่ไง
มาเด้อ
อืม
เอา
เอาสิเหยียบไว้เหยียบไว้กันเท่าแล้วกี่นี่เกี่ยวหยัดกี่แห่แล้ว
ครั้งแรกได้
ให้เรา
เอาบะ
เนียนพี่น้อง
จะเห็น
โมง
เอ้ย
คนสวยๆงามๆเนี่ย
แม่
มาเลยแม่
เจ้าติ๊บเขาเจ้าของมาเลย
เขามาเขามาจะแคบหน้าเจ้าไว้พุ่นนั่นน่ะจะเจาะโอ้เขาบ่ได้อีกกันอีก
มาเลยแม่ ยายมาเลยแม่
สบายดีเด้อท่านผู้ชมทุกคน
กล้องมุมหน้ามุมหลังเอาเอาเอา
มาแรงจังกินมากินตัวนี้ก่อน
แม่จะมากินบ่แม่
มามา กินน้ำเพิ่น
ไม่ใหญ่แล้วเบิ่งที่เป็นตาแซ่บแล้วมา
ครั้งแรกเล่นที่ได้ถ่ายน้าเมียวขาวซองน้องเดือนนี่
พี่น้อง
โดนเติมเนาะ
<laughs> แม่น
โอกาสดีๆแบบนี้หาไม่ได้บ่อยนะ
แม่น้องเดือนบอกล้าอันเขาอัน แบบบอกล้าเขากล้องพ่อมกับเพิ่นปะลุงเอ้ย
มา
เพราะว่า <laughs> มันต่างกันเอง
จะไม่กระฮ้อนวะอากาศกระฮ้อนวะเอาไปอะไร
นั่นก็เห็นลงไปผูก
แซ่บนี่
ลงน้อง
นะ
มาเลยแม่
ซาโบะสมกินบ่ได้
มือนี้
คารัม
สมบัติกิน
แต่เก่าเพิ่นคือหมากแกงหน่อไม้
น้ำบอก
มือนี่มือมีความสุขพี่น้องเอ้ย
เพราะเพราะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มใส่หมักอื้อปะลุงเอ้ย
ห่างบ่โมง
วัน
แกงแบบบ้าน
เพื่อน
ห่วย
เฮาผักเกษตร
ต่อเติมเพื่อน
บ่ได้เอาติ๊บขาวมาบ่
คุย
พี่น้อง
บ่
เอ๊ะนี่นอนเนี่ย
ผักเกษตรสดๆขึ้นมาจากหนองเลยปะลุงเอ้ยด้านล่างก็สิเป็นหนอง
แกงหน่อไม้ ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
รสแซ่บ
จักสิสบายดีทางใดทาง
บอกข้ามกันได้จบคลิป
อะไร
สบายดีพี่น้อง
กันสิกิน
ยูโร
ทางใดก็มี
สบายดีกล้องนะแม่บาดนี่หอบเลย
เออสบายดีทางนั้นกะ
เออ
สบายดี มื้อนี้มื้อนัดแนะกันมา
ข้อวง
มีถุงมุม
เบิ่งช่องไหนก็ได้พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดช่องพี่น้องเอ้ย
จุดมุม
แมน
สวดสวดสวด
ซุ่มนมช่อง YouTube ปานมง
มันมันกระมวลเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
ยังมาบ่เบิด
เจอกันขาดกันเลย
เอาเอามือกล้องพุ่นน่ะ
ครับพี่
ฮอนล้างปะ <laughs> มันหนาหุดล้างไปอยู่
ปีธรรมดาที่พี่จึงเห็นเจ้าของมือกล้อง
ฟังแล้วก็ปลารด แซ่บเด้อ
ผักเกษตรจ้ะ น้ำเงี้ยวเนี่ยคือเป็นยอดยอดแล้วเลยน้ำเงี้ยวเนี่ย
แซ่บ
อันมีผักค้าให้
อืมมันดีเด้อ
น้ำเงี้ยวเราหมักค้า
ต้องติดก่อนนะก่อนกินต้องติดน้ำก่อน
วางได้บอกว่าอย่าซีด
จ้ะ
อยู่ตรงกันสี่ห้าคนนะ
ใส่น้องได้วะ
อย่าติดอย่าติด
บอกว่าอย่าซีด
ใส่น้องได้วะ
อย่าได้อย่าสั่งคอนเทนต์ตอนนี้ได้
แป๊บมันบ่
อ่า ยังติดอยู่แฮะ อ่า
สางโลดสางโลดถึงจัง จังสิได้ดีขึ้น
เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าใจให้ตีลังกาลงไปน้องผมซะก่อนจะขึ้นมากิน
น้ำสาวจอย
ลงก่อนทีสิ
น้ำเหนียวแล้วก็ปลาลีพี่น้อง
บ่อยากซิดจะสิตินทำบ่
อย่าซิดอย่าซิด
บ่มุงเนาะ
บ่ทันทิปบ่อ้าว
เขา
คอนเทนต์มันมาแฮง
ก็เดี๋ยวสดน้ำ สดเข้าไปโอ้ฮ้อนฮ้อนโดดน้องก็เดี๋ยว
ปลาหมงไปไหมจัดการเลย
สร้างคอนเทนต์ให้เมียบ่ <laughs>
เออมาเอาผังนี้
เจ้าว่าฟุ้งบ่จัก
เอาผังนั้นได้เถื่อ
บะหมงตกหนอง
ง่ายง่ายทางนี้ก่อน
แซ่บ ไข่หมองเด้อ
เป็นเป็นมือกล้องให้นางขับไปกิน สิปิดคลิป
ลองเอาสิ
แม่น้องเดือนละถือเบ็ดมาคักแน่พี่น้องเอ้ยพูน
ห้าแต่หา สิบห้านาทีเลยสิไปตัดต่ออีกนี่
คันเบ็ดกะ กบกระโดดกะแบบเตรียมมาแบบคักเลยนะ
หาผมบอก
ท่านพ่อเอาพ่อแล้วกัน
พอแล้วพอแล้ว
พูน
เอาเนี่ยเก้าตัวพ่อได้เอา
เบ็ดกะแบบรอบท้องคักแน่พี่น้องเอ้ย
ไก่แล้วไก่แล้วไก่แล้ว
สิมาตบเอาปลาคอใหญ่ว่ะ ใครแต่บบอกให้แมรี่อันติดไฟไว้
กินเบิดอย่างละ กินเรื่องอย่างละ
ความบ่มีทางเขางามความมีกิน
ป้าดพี่น้องเอ้ยบาดนี้หุบผึกเขาบาดนี้ป้าดโธ่
อืม
มามามา
จนว่าเขาแต่แค้นบาดนี้ซิ่งกันเขา
ไปดีเสือเด้อพี่น้องเด้อมามาแซ่บๆนำกัน กินความห่อนบ่
ฟู้ใครมันละ
สบายด
ความเมา
ตบเบ็ดีได้ป้านได้ปลาคอใหญ่เผาปลาคอใหญ่กับแกงหน่อไม้ก็สิคัก
บ่สุขทุกคนพี่น้อง สบายดีทุกคนเห็นทางหลัง
เสียดายปะลุงเอ้ยบ่เป็นมืออาชีพปานใด
ว่า ว่าสิได้อัน
แซ่บเลยแกงเนาะ
เผาปลาขอใหญ่น้ำแม่น้องอันเดือน
ใช่ได้ใช่ได้
ก่อนกินสับ
กินบ่
วางแผนไว้ว่าเนี่ยว่าตบขึ้นมาแล้วเอาดินดากันปั้นแล้วไปเผา
ตอนนี้ก็ใหญ่แท้
บ่บ่เป็นความคือความคิดซ้ำ
ตอนที่เด็กผู้ดำใช่ไหม
บ่เป็นคือความคิดปะลุงเอ้ยหอบเบ็ดอันบ่เคยตบจักเทื่อครั้งแรกในชีวิตอีกตบเบ็ดฝรั่งนี่
มามามา
อ้าวอดบ่ล้นทนบ่ได้บัดนี้
ตาลาม เป็นแต่แซ่บแล้วยังอดบ่ได้เขามาซะ
อยากบ่
ตาลามเด้อ จะเป็นจักเดือนเด้อ
บ่หลาย
อืม
เดือนโอ้ยบ่ได้
กำลังขักเลยตอน คนร้ายแม่จับกล้องได้ป่ะแม่
นะ ได้เหียมันสิดิ้นออกจากมือกูกับมันดิ้น
อืม
แม่น้ำน้ำมันบ่บ่ได้ออกมาซะ เนี่ยไอ้ชมผู้มันบอกกินให้มันจับให้ก็ได้
อืม
ให้อีอีเขากิน
น้ำหัวมัน
ยังเลย
มา
อืม
รับคลิป
เป็นได้แซ่บอยู่บ่บัดนี้เขาหลายคนเลย
แซ่บค่ะกีฬาคนหักแซ่บไปหน่อย เออผักกันยังหน่อยเนาะ
เหมือนมัน ในกระซ่าตะกี้มันเต็มมันบุกกันเลย
ผักกันยังอืมตอนนั้นมันคือใหญ่วะ
บ่แซ่บอะไร
แล้วมองว่าไปเอาอยู่
ตากะตักใส่กะซ้ำมันจะสวดกะซ้ำ
ตักคือเดียว
มึงย่างไปมึงไปเห็นแบบตาโพดดิ
ยัง
สักอย่าง
บ่
แกงหน่อไม้ใส่เครื่องละลาย
เบ้ให้คันแดนต่อมันที่น้องเสื้อนี่ ต้นแดนต้นนั้น
ได้เป็นกรรมเหรอ
ให้ลกกับลกเอากี่ไม้ในข้างหน้านี่
สาระกับคิวได้
โอ้ยพี่ สุดคันเลย มือหน่อยไปเอามามาใส่หมก
คลิปนี้ก็ลาละปาลุงกับขอบคุณขอบคุณสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนพอกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี